แต่ชอบชุดที่รักมากเลยนะชุดเนี้ยแบบเสื้อตัวเนี้ยเสื้อน่ารัก น่ารักมาก
ไปอ้อมละ
ไม่ก็แบบน้องแบบหน้าน้องเขาชัดมากเลย
จริง
แบบ
จริงอันนี้พี่เห็นด้วย
ตาแบบตาโต ผิวแบบ glass skin ปากชมพูชมพู
อะไร
อ๋อไม่ดูเฉยๆดูเฉย
ที่รักครับ
น้องที่รักตัดสายพี่อ่ะ
เอ้าก็เขาคุยกับแม่ไงก็เลยให้คุยกับแม่
แค่นี้ครับติดอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย
พี่เจว่าใครชอบก่อนครับระหว่างที่รักกับพี่หมื่นฟ้า
พี่หมื่นฟ้า
เห็นไหมล่ะ
ก็ เราคิดว่าใครจีบก่อนนะครับ
พี่หมื่นฟ้า
เห็นไหม
พี่หมื่นฟ้าไม่ได้จีบก่อนแต่พี่หมื่นฟ้าเปิดโอกาสให้เขาจีบก่อน
ก็แปลว่าน้องที่รักจีบก่อน
ก็แปลว่าพี่หมื่นฟ้าเปิดโอกาสก่อน
ใช่ใช่ใช่
แปลว่าน้องที่รักจีบก่อน
ที่รักไม่ได้ตั้งใจเพราะตอนแรกที่รักไม่รู้ใจตัวเอง
ใช่
เรียกว่าทำไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่
แต่พี่หมื่นฟ้ารู้ตัวแต่แรกแต่เปิด
เห็นไหม
ไม่คือน้องที่รักเล่นตัวตลอดเลย เนี่ยชอบเล่นตลอดเลย
เฮ้ยไม่ใช่ละนี่มองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยที่รักทำไปโดยไม่รู้ตัวเพราะที่รัก
น้องก็น่ารักอยู่แล้วไง
เพิ่งมารู้ EP นี้เลย
ถ้าที่รักรู้ตัวแต่ EP แรกที่รักอาจจะไม่ได้แบบ
แบบนี้
หมื่นฟ้าน่ะ
แต่พอ
เขาเดินเอาแก้วกาแฟเดินเพื่อไปชน
นี่ไงไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่แบบก็อยากเห็นแต่ว่าตอนนั้น
รู้สึกชนะแหละ
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะไม่แบบไม่ได้เห็นจริง ๆ มันเป็นอุบิเหตุ แต่คือที่คนที่เห็นอ่ะคือน้องที่รัก
ฮะ
เพราะว่าน้องที่รักอ่ะยืนขึ้นมาพอดีเป๊ะตอนที่ชนพี่เลย
แสดงว่าเขาตั้งใจเหรอ
ใช่แสดงว่าน้องเขาตั้งใจ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ที่แบบที่ตั้งใจมากกว่านี้ก็คือว่าแบบน้องที่รักอะแบบเมาเพื่อจะให้พี่หมื่นฟ้าไปส่ง
โอ้
ใช่
แล้วยังไม่พอคือให้พี่หมื่นฟ้าหอมหัวด้วย
นี่
ไม่ตอนแรกที่รักอะคิดว่าคนที่อยู่มาเป็นพ่อไงก็เลยบอกว่าพ่อหอมหัวรักหน่อย
เขาออกไปทำธุระตั้งแต่เช้าแล้ว
น้องเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วอะ
มองหาท้องฟ้าหาพี่หมื่นฟ้าใช่ไหม
โอ้
เขาอาจจะมองจิ้งจกอยู่ก็ได้
เฮ้ยไม่คือพี่โทเหมือนจิ้งจกมาก
ไม่
จริงๆคือจิ้งจกในเอลซ่าในเอลซ่าภาค2ที่เป็นจิ้งจกแบบพลังมันมีพลัง
อ๋อ
พี่โทต้องให้พี่โทยิ้มเป็นแบบจิ้งจกก่อน โอเคหนึ่ง สองสาม
น่ารักไหมน่ารักไหมกล้องน่ารักไหม
น่ารักครับน่ารักน่ารัก
แล้วยิ้มนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องก้องทำกับพี่ไหม
ตรวจสอบไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
แล้วก็เหมือนตัวการ์ตูนตัวไหนบ้าง
น้องก้องเหรอครับ เอาจริงๆแบบน้องก้องอ่ะเหมือน
ไปกาบูดอ๋อ
<laughs> ไม่ตอนนี้แบบตอนนี้ยัง
ยังไม่เหมือน
ยังไม่เหมือนแต่ว่าถ้าน้องก้องยิ้มแบบนั้นแล้วอ่ะจะเหมือน
ยิ้มแบบไหนอันไหนลองยิ้มนี่เดี๋ยวแม่จะทาย
แบบไหนอะ แบบไหน
ยิ้มแบบพี่อ่ะ
ยังไงขอดูตัวอย่างก่อนขอดูตัวอย่างก่อน
จะเหมือน กล้องสวย
หมายถึงว่ากล้องใช่ไหมแบบภาพ
อย่าเพิ่งพออย่าเพิ่งพอ มุมกล้องสว่ย
ใช
กล้าหาญมาก
ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาบอกแบบนี้คุณจะไม่ร้องตลอดชีวิตเลยเนาะ
แค่นี้เล
ไม่ร้องนะครับ
โอ้โห
ย
แล้ว
พี่ฟ้าหมายความว่าอะไรครับ ที่รัก
น่ารักน่ารักอันนี้จะโอ๊ะ
น้องใส่แว่นดำเหรอ
อุ๊กลับมาแล้วครับอุ้ยหน้าแดง
หนูไม่ต้องพูดอะไรลูก
final ของซีนนั้นอะไม่มีจูบแต่มันแต่เขาแบบก็จูบกันไป
อ๋อใช่
ที่อยู่ในห้องเหรอ
เลย ที่อยู่ใน
ชี้ตัวเหรอลูก
ทะเลอะ
หนูชี้ตัวเหรอลูก
ที่เล่นน้ำก็ในทะเลอะ
อ๋อ
แต่จริงๆเบื้องหลังคือน้องก็คือปล่อยตามความรู้สึกต่อเขาก็จูบกัน
ตัวละคร
จูบกันอันชี้หน้าพี่ทำไม
คนนี้เลย
คนนี้เลย
แต่หนูไม่ได้หนีนะ
ใช่น้องก้องไม่ได้หนีนะ
แม่เห็น
น้องก้องก็
ก็ตาม feeling ของตัวละคร
ไม่เดี๋ยวมันจะไม่ได้ไงเดี๋ยวมันใช่ไหม
เราห้ามขัดตัวเอง ไม่หรอก
ไม่มีอะไร
ใช่ครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร ที่รักมาตั้งนานแล้วครับ
เห็นไหมล่ะพูดเองโต
เห็นไหมล่ะเขารู้กันทั่วเป็นไงล่ะเห็นไหมบอกแล้วเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองหมดแล้วมีพี่โทไม่ยอมรับเป็นคนเดียว
ไม่อยาก spoil ไง
คือซีนเนี้ยมันชัดเจนมากว่าพี่หมื่นฟ้านะชอบน้องที่รักก่อน
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วในข้างนอกโทมัสชอบกล้องก่อนหรือกล้องชอบโทมัสก่อน
อยากรู้
อ่ะน้องก้องตอบก่อน
โอ้
กล้องรู้สึกว่ากล้องเริ่มชอบพี่โทแต่ตอนไหน
ไม่ก็รู้สึกว่าแบบเราสนิทกันน่าจะแบบเข้ากันได้ไงก็น่าจะเป็น partner กันได้
ตั้งแต่ไหน
พี่โท
ไม่น้องก้องพูดช่วงก่อนน้องก้องพูดช่วงก่อน
ไม่ ก็กำลัง
น้องก้องพูดช่วงก่อนน้องก้องพูดช่วงก่อน
ของกล้องช่วงไหนช่วงถ่ายทำ EP ไหนอะ
หรือไม่ใช่ตอนถ่ายทำ
หรือก่อนหน้านั้น
หรือไม่หรือก่อนหน้านั้นหรืออะไรเงี้ย ช่วงไหน
พี่โท
ไม่ไม่ไม่
รู้ไม่บอก
ไม่ไม่น้องก้องน้องก้องก่อนน้องก้องก่อนน้องก้องก่อน
วันแรกที่ถ่าย DMD
line up เลยเหรอ
ฮะเอาไป ตอนนั้นอะพี่โท act เกิน
อุ้ย
ก็เลยอ๋อ
อ๋อต้องเป็นช่วงที่แบบเริ่มสนิทกันแล้วตอนแบบ
ไม่แล้วเรา แล้วไม่แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาแอบแสดงว่ามองเขาตลอดหรือเปล่า
ไม่คือเจอตั้งแต่ครั้งแรกเลย
เออ
พวกก็
สวัสดีครับอ่ะ
นั่งอยู่กับพี่น้ำปิงอยู่สวัสดีครับพี่โทก็
ครับพี่โถ นี่
ดุดันไม่เกรงใจและเอาตอนชอบเลยตอนชอบ
วาย ไม่ก็เริ่ม
ร้อนเหรอ
สนิทกันช่วง friendship ละกันเพราะว่าแบบเป็น
ไม่ค่อยรู้สึกหรอ
ช่วงที่แบบเริ่มรู้จักกับเพื่อนๆมากขึ้นทุกคนด้วย
ไหนตอน EP ไหน
ตอนไหนตอนไหนตอน EP ไหน
ตอนถ่าย EP ไหนที่รู้สึกว่าคนนี้แหละ
อ่ะพี่โทไม่เมื่อกี้กล้องตอบไปแล้วหนึ่งอันไงตานี้ตาพี่โทตอบ
ไม่น้องก้องน้องก้องตอบน้องก้องตอบ น้องก้อง <laughs> น้องก้องตอบน้องก้องยังตอบไม่หมดเลยเดี๋ยวมันจะค้างค่ะ
คิวแรกๆเลยมั้ง
กลางๆแล้วกัน
ประมาณ EP 3นี้หรอ
เออใช่ดิ
EP 3เราทำอะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
EP 3เราทำ short form content ปะ
โอ้ยอาจจะเป็นไปได้
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ก็เป็นช่วงนั้นที่รู้สึกว่าพี่โทน่ารักพี่โทแบบหมายถึงว่าเข้ากันได้ดี
ใช่เพราะตอนแรกเขา act เกิน
เข้าใจ พอเรารู้จักจริงๆเราเลยรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนขี้แอคเขาเป็นคนตลก
ใช่
แต่ว่าเขาไม่ได้ติด act แต่ act ติดเขา
อ่ะโอเคครับไปดูต่อ
โอเคเอ้ย เนี่ย
โทมัสเยอะเกิน
โอ้โห
คือเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปครับรู้สึกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ปล่อยยาวได้
ไม่เป็นไร
อันนี้
3 ชั่วโมง
อยู่ได้นานใช่ไหมครับ
อยู่ได้
ได้นานเลยเช้ายังได้
โอเค
ก็คือแบบถ้าเกิดเราแบบพูดเรื่องของความปลื้มใจอ่ะผมให้ EP กลางๆครับประมาณ EP 3
เฮ้ยลอกคำตอบปะเนี่ย
ไม่ได้ลอกไม่ได้ลอกแต่ว่ารู้สึกว่าแบบแบบปลื้มใจ
กันด้วยอ่ะ
ที่แบบน้องแบบน้องเขาแบบเก่งพูดเก่งคุยเก่งอะไรพวกเนี้ยแบบไม่คิดว่าแบบ เราจะแบบคุยกันได้
Ice breaking
ถูกขา
แล้วใครชอบใครก่อน หลับตาชี้5 4 3 2 1แสดงว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าใครชอบใครก่อนนะคะโอเคมาเดี๋ยวเราไปชอบเขาต่อดีกว่า
เดี๋ยวผมขอพอสก่อนนะครับ
ก็ได้ครับ
ไม่ยอม
เฮ้ย
ไม่ยอม ไม่ยอม
ทำไมไม่ยอมเรื่องอะไร
ไม่ยอม
ก่อนเถอะ
น้อง
เฮ้ย
น้องก้อง
อะไร
ชอบชวนพี่มาเล่นตอกตอก
ว้าย
นั่นไง
นั่นไง
ไม
เราเอาตัวไปให้เขาจีบ
่
หาเจอ
ชวนทุกคน
บอก
แต่ใครพิเศษนะ
แต่ใครชวนเยอะใครชวนบ่อยสุด
ใครชวนบ่อยกว่า
ต้องนับคลิปนะงั้นอะ
มันนานแล้วจำไม่ได้อะ
โอ้โห
แต่ว่าคือเคยชวนพี่โทมาเล่น TikTok
เคยครับ
สาเหตุที่ชวนคือ
ตอนนั้นน่าจะไม่มีใครอยู่แล้วน่าจะมี
โอ้ย
คนอยู่เต็มตึกเลย
ไม่เห็นรู้เรื่อง
แสดงว่าเราเข้าหาพี่ก่อน
ไม่มันอาจจะไม่มีคนอยู่ไงก็เลยชวนพี่โทมาเล่น
แต่พี่ยอมรับอย่างหนึ่งว่า พี่เมื่อกี้พี่อาจจะโกหกไปนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็คือตั้งแต่ EP 1พี่เลือกกล้องไง
เออใช
เอ่อใช่ใช่เขาเลือกกันเขาเลือกน้องกล้องตั้งแต่ทีแรก
เออ
นานแล้วจริงด้วย
เฮ้ย
เสียงอะไรเงี้ยอย่าง
ที่จริง พี่ชอบที่รักมานานกว่านี้อีก ไม่ให้ไม่ให้
เตรียมตัวรับมือให้ เลยลูก
ไม่ดูวันนี้ได้ไหมคุณ
ยัง
พี่ขออนุญาตได้ไหมครับ
ร้อนไหม
ยึดหมอนไหมยึดหมอน ยึดหมอนยึดหมอน
อุ้ยอุ้ย
ไม่
นั่งโซฟา
เมื่อย
ใจกูหล่นเลยว่าลูก
ยอมให้หมดแล้วทั้งใจทั้งใจและกายโอ้ยโย
อย่าลง
ทีเดียว ทีเดียวแม่กดไปเลย เดี๋ยวอย่าดม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่พร้อมได้เลยแม่ก็ไม่พร้อม แม่ก็ไม่พร้อม It's okay ลูก It's okay It's okay It's okay
ที่รักยังไม่พร้อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ไหม คิดในใจว่ากูหล่อจังวะอะไรอย่างเงี้ย
เคยแน่นอน
แล้วไม่แล้วตอนคาดเรามองกระจกคิดว่าอุ้ยหล่อมีไหม
อ๋อแบบมองเห็นก็พอแล้วครับ
เอาความจริงเอาความจริงเอาความจริง
ไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอ ผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะครับ
ลูกกูไม่เห็นด้วยค่ะ
ก็เวลาก็ รู้เลยว่าสิ่งที่ตอนอยู่ต้องรู้ทันแล้วก็แบบก็มีแบบว่าเอ้ย
อ๋อไม่ค่อยครับ
หล่อหล่อหล่อ
น่ารักเราก็น่ารักจากเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นแค่มันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าพี่โทหรอก
โอ้โห
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้
ที่เราน่ารักขนาดนี้เนี่ยพี่สองใจแกล้งได้ยังไง
มันเยี่ยวมันเยี่ยว
โทมัสอันนี้โทมัส
ใช่
อันนี้โทมัสแม่เคยเห็น
มอบครับผม
อันนี้ไม่รู้ใครเคยเห็นไหมแต่แม่เคยเห็นมันโทมัสมันเขี้ยวอันนี้โทมัส ใช่ไหมพี่ก้องใช่ไหม
ไม่เลยอันนี้คือตัวพี่โทมัสเลย
เนี่ยทำให้ดูหน่อยนะทำไม
ได้สบายมาก
นี่ไงเห็นไหม
เอาแล้ว
อะไรอะไรอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวโดนมันเขี้ยวหรอ
พี่สองใจแกล้ง เอาละ
ฉันเห็นแล้ว
เมื่อกี้ได้พูดคุยกันไปแล้วว่าวินาทีแรกที่เจอกันเป็นยังไงนั่นนู่นนี่แต่อยากรู้ว่า จุดที่หลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเป็น partner กันในการทำงาน เรามีวิธีการ ice breaking กันยังไงบ้าง
มันจะตอนช่วงถ่ายเรียลิตี้นี่แหละครับก็คือแบบรู้สึกว่าเราก็จะแบบได้ พอตอนนั้นก็คือสนิทกันมากขึ้น ก็จริงๆ gen 3ก็แบบรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็แบบส่วนใหญ่งานก็จะเป็นงานรวมกัน ก็คือแต่งหน้าปุ๊บก็ไปทำงานเลยก็ทุกคนก็คือแบบจะแบบสนิทกันแต่ว่าไม่ได้สนิทกันมาก แต่พอได้ไปแบบเรียลิตี้ก็คือ ทุกคนต้องอยู่ด้วยกันในนั้นแบบ
นอนด้วยกัน
ใช่หลายๆวัน
ทำงานด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
ก็ทุกคนก็จะสนิทกันมากขึ้นครับแล้วก็รู้สึกว่าสนิทกับพี่โทมากขึ้นเพราะว่าได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็ได้เล่นอะไรกันมากขึ้น แล้วก็คือช่วงนั้นอ่ะ พวกก้องอ่ะไปบรรทัดทองกันบ่อยมากแล้วมีก้องมีพี่โทพี่น้ำปิง ที่แบบชอบไปกินแบบหม่าล่ากันตอนช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยแล้วก็สนิทกันมากขึ้น ก็คือ พี่ชายก้องอ่ะ เป็นเพื่อนกับพี่โท
อ๋อเหรอแบบเพิ่งรู้
เป็นเพื่อนตั้งแต่อยู่ประถมแล้วครับคนนั้น
โคตรบังเอิญอ่ะ
ครับสิ่งที่ทำให้ผมสนิทกับน้องก้องมากขึ้นก็คือเรื่องแบบ เราแบบได้คุยอะไรกันหลายอย่างมากแล้ว เราได้แบบใช้เวลาด้วยกันเยอะแบบผ่าน feel ผ่านร้อนผ่านหนาวมาครับแบบผ่านลำบากมาอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทำให้เรา เข้าใจกันเข้าใจด้วยกัน มากขึ้นนะครับมีความเข้าใจ ด้วยกันมากขึ้นก็รู้ว่าแบบน้องก้องชอบไม่ชอบอะไรอะไรพวกนี้ครับก็ทำให้แบบเราสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ เหมือนกับว่าน้องก้องกับผมเป็นคนที่ชิวๆอยู่แล้วแบบพูดอะไรก็พูดได้เลย พี่ก็คอยถามน้องก้องว่าแบบ น้องก้องแบบโอเคหรือเปล่าแบบอย่างเงี้ยโอเคหรือเปล่ามีอะไรติดหรือเปล่าน้องก้องบอกน้องก้องชิลมาก พี่ก็เลยรู้สึกว่า โอเครู้แล้วแบบน้องก้องเป็นคนยังไงแล้วก็แบบจะทำตัวแบบไหนไปต่ออย่างงี้
หน่อย
ครับก็ขอบคุณพี่โทที่แบบอยู่ด้วยกันมาก็คือ ครบปีหนึ่งแล้วแหละ
ปีกว่า
ใช่ ครับก็ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็แบบ ทำอะไรแบบทำงานด้วยกันมาเยอะ แล้วก็เราก็สนิทกันมากขึ้นก็ ขอบคุณมากๆที่ ทำให้แบบ มีคนรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยแล้วก็ ขอบคุณที่แบบคอยเล่นกับกล้องด้วยละกันครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ก็อยากจะบอกขอบคุณน้องก้องอย่างแรกเลยก็คือ ขอบคุณที่ คอยดูแลพี่แบบเป็นห่วงพี่ คอยเป็นเพื่อนเล่นคอยเหนื่อยกับพี่ไม่ว่าจะแบบเรื่องไหนก็ตามแบบเรื่องงานอะไรพวกเนี้ย ก็ขอบคุณมากๆที่แบบยังอยู่พี่มาตลอดจนถึงวันนี้ ครับแล้วก็ขอให้ได้อยู่ไปกันนานๆได้ทำงานไปกันนานๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อพี่แล้วกัน
สวัสดีครับ แม่อะไรครับ
อะไรเนี่ย